สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่าครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามราคาเกษตรกรจับต้องได้เหมือนเดิมครับ วันนี้พบกันอยู่ที่พิกัดอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ พบกันอยู่ที่คอกพ่ออู๊ดนะครับคอกพ่ออู๊ดครับแต่ว่าพ่ออู๊ดว่าเพิ่นบอกบ่เก่งครับพี่น้องให้ท้าวเงาะบอกให้แทน ได้ข้อมูลมาแล้วก็สิบอกพี่น้องฟังนะครับ สำหรับพิกัดนะครับตั้งอยู่ที่บ้านโคกสูงตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับมื้อนี้พ่ออู๊ดว่าได้มา แม่ลูกหนึ่งโคมแล้วก็แม่สาว2โตวแล้วก็ควายนะครับควายในคอกอีกหลายโตอยู่ การรับประกันตำหนิกับสากลทั่วไปนะครับ1 เดือนแล้วนะครับพี่น้องแล้วก็การขนส่งก็ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับแต่ส่งได้ทั่วไทยนะครับนี่พี่น้องมีแต่โตสวยๆโตงามแล้วก็มีควายครับพี่น้องผู้ใดอยากเลี้ยงควายก็มีให้ เบอร์โทรนะครับ 0877743569 นะครับขออนุญาตเป็นตัวแรกแหกมาแล้วครับพี่น้องอยู่ใกล้กันนี่เอาเป็นแม่ลูกลูกสาวครับเป็นแม่ขาวลูกแดงครับ พี่น้องใจลูกดีครับพี่น้องแม่ขาวนี่บ่ธรรมดาครับตัวนี้ ให้ลูกงามแดงหนังหนานะครับ ลูกสาวเจ้าของมาเป็นลูกไอ้ KF เจ้าของเก่านะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เก็บใบไปครับ พี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเอา หนังหนาๆครับพี่น้องสูง แม่สูงประมาณ140บวกนะครับประมาณนี้ครับ40บวกลูกสาว อายุ ประมาณ3 เดือนกว่าๆครับนี่หนังหนาครับแข้งขาใหญ่ครับสวยๆเลย เป็นแม่ที่จ่ายลูกเก่งครับ นี่กินหญ้าเก่งๆแบบนี้นะครับ คมนี่เปิดราคานะครับอยู่ที่ 36,500 บาทนะครับ 36,500 บาทครับพี่น้องถูกตัวละหมื่นกว่าบาท ราคานี่เป็นราคาห้องนะครับ ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับราคาตรงกันกับส่งฟรีทั่วอีสานเลยครับพี่น้องนี่ แข้งขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวไล่ให้ลูกไปแดดจักแมปเด้อครับพี่น้องนี่ไปละไป นี่ครับพี่น้องหนังหนาๆครับแม่สูงประมาณ140บวกๆครับ แข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับพี่น้องนี่หนังหนา ถึงตัวละหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องแม่บอกแม่พันธุ์ตัวงามๆ เบื้องหลังลูกครับ นี่ครับพี่น้อง ยืนใส่แดดแล้ว พี่น้องนี่นะครับแม่ลูกลูกสาวครับ 36,500 บาทต่อรองได้นะครับ แม่เพิ่นจะมีนมติงนิดเดียวครับพี่น้องเอาแต่ว่าบ่ได้ส่งผลในการให้ลูกครับพี่น้อง นมติงก็ให้ลูกเก่งครับแบบนี้แหละครับ สมัยใหม่เดี๋ยวนี้นมติงบ่แม่นปัญหาแล้วครับพี่น้องนี่มีแต่ให้ลูกเก่งๆแดงเข้มนะครับหนังหนาสวยๆเลยครับตัวนี้ 36,500 บาทครับนี่สวยๆเลย ราคานี้ยังต่อรองได้นะครับพี่น้องนี่ โอ้หนังหนาสะออนลูกครับ หน้าตางามๆครับนี่เป็นตาหักครับ นี่หลังแตกๆบันไทยใหญ่ๆครับ 36,500 ครับ ตัวต่อไปครับตัวต่อไปมีสาวน้อยนะครับสาวน้อยอยู่2ตัว เดี๋ยวติดไล่พี่น้องเบิ้ง เอาตัวแรกก่อนครับพี่น้องนี่ตัวนี้เป็นสาวน้อยหนังหนาสีนวลๆครับ อายุก็น่าจะประมาณ6เดือน7เดือนครับสูงประมาณ125บวกๆครับตีต่ำๆไว้นะครับพอดีมันยืนต่ำครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้แข้งขาใหญ่ยาวนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่แผ่นหลังใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้พ่อมันมาห้องไว้ 16,500 บาทนะครับ สำหรับผู้งบปลายครับ 16,500 บาทครับ ราคานี้ยังต่อรองได้นะครับพี่น้องนี่โอ้แผ่นหลังกว้างๆเลยครับ สูงประมาณ125บวกๆครับตีต่ำๆไว้นะครับนี่ เล็บดีเล็บสวยครับ 16,500 บาทครับสำหรับคนงบปลาย นี่ครับ นี่ครับหนังหนา สำหรับคนงบปลายครับคอยต่อยอดเอาตัวต่อไปนะครับเป็นแม่แดงครับสาวเป็นงัวสาวครับตัวนี้ สูงประมาณ130บวกๆครับเป็นแม่แดงโบ๊ทนะครับเครื่องดำหางลาม นี่ครับ พี่น้องนี่แม่สาวครับหนังหนาครับแข้งขาใหญ่นะครับสูง130ครับประมาณ130บวกลบนะน่าจะบวกแล้วครับ อายุประมาณ7เดือนครับ7เดือน8เดือนครับ ตัวนี้เป็นเครื่องโบ๊ทเครื่องดำครับสำหรับผู้ อยากได้แม่สาวครับเอาไปล่อผสมครับตัวใหญ่แต่ว่าตัวนี้ยังใหญ่ได้อีกหลายครับ7-8 เดือนครับเกิดจากแม่สูงนะครับพี่น้องตัวนี้เกิดจากแม่สูง150บวกๆไปละ ครับนี่หนาๆใหญ่ๆแบบนี้ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 23,000 บาทครับ 23,000 บาทครับราคานี่ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับราคาตรงกันกับส่งฟรีได้ครับนี่พี่น้องนี่แผ่นหลังกว้างๆแบบนี้ครับ ตำหนิไม่มีนะครับตำหนิบ่มีครับ 23,000 บาทครับพี่น้องตัวนี้ นี่ตำหนิไม่มีเล็บสวย ราคานี้ยังต่อรองได้ครับ วันนี้มีงัวอยู่ 3-4 โตนะครับพี่น้องแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงตัวนี้ 23,000 ตัวนี้ 16,000 บาทครับ 16,500 บาทครับ ส่วนตัวแม่ลูกก็ 36,500 ครับหรือว่าพี่น้องอยากยก แม่สาว2ตัวนี้ราคาพิเศษเลยครับพี่น้อง ราคาพิเศษเดี๋ยวพี่น้องโทรมาสอบถามเบิ้ง อยากให้มันไปน้ำกันครับพี่น้องเพราะมันมาน้ำกันครับ นี่สวยๆเลยครับราคาลดได้หลายนะครับพี่น้องแต่โคมนี่พี่น้องเอาโคมนี่โคมแม่สาวครับสาวรุ่นๆนี่ <laughs> ลูกตัวหนึ่งกำลังมาครับพี่น้องโอ้ยห่าวครับ 36,500 ครับพี่น้องแม่ลูกลูกสาวสวยๆครับนี่ จ่ายลูกเก่งแห้งครับ แม่เพิ่นก็ว่ามันเป็นสัตว์แล้วนะครับพี่น้องใกล้สิได้ทับอีกแล้ว พี่น้องก็เอาไปทับ พอดีๆพอใหญ่ๆพอ หลอดพอดาวพอเทียมแล้วพี่น้อง ผสมเทียมเอา นี่แต่ว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นผสมเทียมมาแล้วครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เก็บใบไว้ผู้เฒ่าเลี้ยง <laughs> พี่น้องโอ้ เอาดีครับ 36,500 บาทครับตัวนี้ แล้วพ่อเพิ่นว่ามี ควายนะครับควายอยู่คอกก็สิแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงคือกันหลายตัวหลายโคมนะครับเดี๋ยวผมพาไปชม เอาตัวแรกก่อนครับผม ตัวแรกจะเป็น ควายผู้พี่น้องเอาผู้ใดต้องการควายผู้ หนาๆใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้อง เพิ่นว่าลูกเก่าเจริญแต่ว่าเพิ่นก็บ่มีใบกันอายุน่าจะปีเศษๆปีกว่าๆแหละครับพี่น้องสูงประมาณ126 27นี่ครับประมาณนี้นะครับ ตาแต้มแจ่มจ้ำครับผู้ใดอยากเอาไปจับสัตว์อยู่คอกก็ได้ครับ แข้งขาใหญ่ครับพี่น้องเอาไปเป็น พอจับสัตว์พอคุ้มฝูงก็ได้ครับยังใหญ่ได้อีกหลายอยู่ตัวนี้เปิดราคาที่ 25,000 บาทครับ 25,000 บาท หนารอนะครับพี่น้องนี่หนารอ 26,000 บาทครับแข้งขาใหญ่ครับเล็บสวย เจ้าของเก่าเพิ่นก็ว่าลูกเก่าเจริญครับบ่มีใบพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังเอา หนาๆใหญ่ๆแบบนี้ครับสูงประมาณ120กว่าครับ126 27ครับพี่น้องนี่ หรือมันสิสูงกว่านั้นก็บ่แน่ใจนะพี่น้องบ่ถึงได้วัด นี่ ตัวนี้นะครับ 25,000 บาทครับต่อรองได้ครับไม่ไกลก็ส่งฟรีได้ครับพี่น้อง แล้วก็อยู่ในควายในคอกอีกหลายตัวนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปชม อยู่ในคอกนะพี่น้องมีอยู่ประมาณ อีก3โคมครับโคมแม่ลูกครับพี่น้องอันนี้น่าจะเป็นโคม แม่ลูกตัวนี้ลูกเพิ่งคลอดครับลูกเพิ่งออกได้บ่ถึงเดือนแม่นี่อ่างใหญ่บักคักเลยครับพี่น้องผู้ใดอยากเลี้ยงควายก็มีควายพี่น้อง แบ่งปันกันไปเลี้ยงราคาเดี๋ยวค่อยถามเพิ่นอีกทีนึงนะครับพี่น้องยังแม่ลูกโคมนี่เพิ่นว่าเป็นลูกเก่าเจริญด้วยกันครับตัวนี้ลูกผู้ครับ ตาแต้มแบมแจมจำครับพี่น้องวงเขาสวยขาใหญ่ แล้วก็มีในคอกในฟาร์มอีกพี่น้องจังไดก็รายละเอียดเดี๋ยวโทรมาสอบถามอีกทีนึงครับว่าเพิ่นเปิดคมละเท่าใด เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ